สวัสดีครับ นพพร ชาแนล มาอีกแล้วครับ กรีดเลือดออกกันมีแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพง อ้อยต้อย อ้อยต้อยครับผม กราบสวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ FC บอสโจ ยมนินทร์ FC น้องอุ๋งอิ๋ง รัตนาพร FC ศิลปินในวงสาวน้อยเบิดสู่ผู้สู่คนครับ นพพร ชาแนลครับ มื้อนี้วันที่ 14 สิงหา 2567 ครับ นพพร ชาแนลสิมาเว้าข่าวหยังว่าตี้มื้อนี้ อาจจะเป็นการเปิดเผยครั้งแรกหรือว่าช่องแรกก็ได้ ที่นพพร ชาแนลเอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือบริษัทสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่นำทีมบริหารโดย CEO ใหญ่ก็คือบอสโจ ยมนินทร์ ซ้อนุชนะ อนงนุช นามวงศานะครับ ซึ่งเป็นบอสโจหรือซ้อนุชที่เขารู้จักกันดีนะครับ ฤดูกาลที่ 67 68 เนี่ยครับ ที่จะถึงเนี่ยครับ ที่จะมีการเปิดฤดูกาลเนี่ยครับ ภายใต้ธุรกิจของซ้อนุชกับบอสโจเนี่ย ว่าจะเป็นวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ รถแห่ลำเพลินเต้ยเสดิร์ด ลำแพนเต้ยเสดิร์ด ภาพยนตร์คายอ้อ รวมไปถึงค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด แล้วก็รวมไปถึงวงของพี่แมนมณีวรรณอีกนะ ธุรกิจเราเนี่ย ในฤดูกาลที่จะมาถึงเนี่ย ลงทุนไปจนถึงเท่าไหร่ ลงทุนขนาดไหน นพพรจะมาเปิดเผยครับ นพพร ชาแนลครับ สืบทราบมาว่าปีนี้บอสโจ ซ้อนุชทุ่มงบกว่า 40 ล้านบาทครับ บอสโจ ซ้อนุชทุ่มงบกว่า 40 ล้านบาทในการลงทุนในครั้งนี้ ในการจะเปิดฤดูกาลนะครับ การแสดงของ 67 68 นะครับ 40 ล้านบาทที่นพพรเล่าเนี่ย นพพรเอามาแจ้งเนี่ย เอามาเปิดโปงเนี่ย มีอะไรบ้าง อาจจะเปิดช่องนี้ช่องแรกเลยครับ ที่เดียวด้วย 40 ล้านบาทแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อหลักๆ หรือว่า 3 งาน 3 โปรดักต์ 3 โปรดักต์หลักๆ โปรดักต์ที่ 1 ครับ โปรดักต์ที่ 1 รถแห่ 12 ล้อเห็นไหมครับ ที่ซื้อมาแล้ว รถแห่ 12 ล้อ เป็นรถ 6 ล้อ เป็นรถ 12 ล้อ โทษทีครับ เป็นรถ 12 ล้อที่ซื้อมาใหม่จากประเทศญี่ปุ่น มาให้อาจารย์ช้างตกแต่งแล้ว ตอนนี้จอดอยู่ที่บ้านซ้อ บ้านบอสโจ รับรถไปเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมาเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยเนาะ ต่อไปก็จะเอาไปขึ้นโครงสร้าง เอาไปขึ้นโครงรถแห่ พอขึ้นโครงรถแห่เสร็จเนี่ย ก็ เอาไปบรรจุเรื่องของดอกตู้ลำโพง เครื่องเสียง power amp อุปกรณ์ทางดนตรี ระบบไฟ ก็จนสามารถออกงานได้ ลงทุนไป 3 ล้านบาทครับ 3 ล้านบาทแล้วนะครับพี่น้อง FC ครับ 3 ล้านบาท ส่วนที่ 2 ครับ product ที่ 2 ครับ ที่ลงทุนไป 12 ล้านบาท จำนวน 12 ล้านบาท นั่นก็คือ ภาพยนตร์คายอ้อครับ ภาพยนตร์คายอ้อลงทุนตั้งงบประมาณไว้ประมาณ 12 ล้านบาทครับ บอสโจมณีได้เปิดเผยว่า ตอนนี้ใช้ไปเกือบตอนนี้ที่เราทราบก็คือ ผู้กำกับคนเดิมก็ เอาไปแล้ว 2 ล้านเนาะ 2.1 ล้านบาท แล้วก็ทิ้งงานไป แล้วก็ส่วนของพิธีมีพิธีกรรมบวงสรวง ช่วงที่บวงสรวงก็หมดไป 500,000 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าเรื่องของบทนะ มีบทย่อๆออกมาแล้วนะครับ เรื่องของภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยมีบท ย่อออกมาแล้วผู้กำกับได้เขียนบทย่อเขาเรียกว่า โฟกัสออกมาแล้ว แต่ก็ต้องขยายไปอีกให้มันได้ครบเรื่องครบรูป เอาตัวละครเข้าไป และหนักสุด เยอะสุดๆครับ2 product รถแห่ 3 ล้าน ภาพยนตร์คายอ้อ 12 ล้าน รวมเป็น 15 ล้านแล้วใช่ไหมครับ 15 ล้านบาทแล้ว เหลืออีก 25 ล้านบาทไปไหนครับ ไปลงทุน การฟอร์มวง การ เตรียมเปิดฤดูกาลของ2วงหมอลำ นั่นก็คือหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำวงที่2สาวน้อยรำเพลินโชว์ ทุ่มงบไป 25 ล้านบาท เอาไปทำอะไรบ้างล่ะนพพรชาแนล แน่นอนครับ ลงทุนหลักๆก็มีเรื่องของฉากการแสดง ฉากประกอบการแสดงที่โชว์ความสวยงาม โชว์ความอลังการ ทำเป็นลวดลายเป็นอะไรต่างๆ ประดับ อันนี้ก็มูลค่าหลายแสนบาท หลายล้านบาทนะครับ2วงก็เกือบเป็นล้านแล้วนะครับ นะ ไหนจะอุปกรณ์ใช่ไหมครับ อุปกรณ์ในการโชว์ต่างๆพูดถึงเรื่องโชว์ มันต้องมีเรื่องอะไรครับ ถ้าเป็นการแสดงต้องมีอะไรครับ 1 ครูฝึก ครูฝึกไม่ว่าจะเป็นครูฝึกกลร้องกลรำใช่ไหมครับ บรมครูเรื่องกลร้องกลรำทั้งสองวงนี้ใช้แยกกันนะครับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ใช้ ผู้ประพันธ์เรื่องรำ อีกคนนึง ใช้ครูฝึกอีกทีมหนึ่ง ใช้ทีมฝึกแดนเซอร์อีกทีมหนึ่ง สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ใช้คนประพันธ์บทละครอีกหนึ่งคนอีกคนนึงใช้ อาจารย์นักดนตรีอาจารย์สอนเต้นอาจารย์สอนรำคนละชุดกัน จะเป็น2ชุดนะคนละชุดกันเนื่องจาก บอสโจได้แจ้งว่าถ้าเอาคนเดียวหรือเอา ชุดเดียวมาสอนทั้ง2วง งานมันจะซ้ำกันครับ บทการแสดงหรือว่ารูปแบบ character หรือ มันจะซ้ำกันทำให้2วงไม่มีความแตกต่างไม่มีการ interface กันหรือความแตกต่างกัน มันจะ balance กันแต่ทีเนี้ยถ้าเอาครู แต่ละทีมมา มันจะเกิดการที่มีความแตกต่างกันเนาะ นะครับ ครูฝึก นะครับ2เรื่องของการตัดชุด การแสดงประกอบไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์ก็ต้องมีการตัดชุด ตอนนี้วงหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 120-150 คน เพลงหนึ่งใช้ประมาณ 50 คน ต่อเพลงนะต่อการแสดง1เพลงหรือการแสดงต่อ1โชว์ และโชว์หนึ่ง ทางซ้อนุชหรือบอสโจได้เปิดเผยว่า ไม่ต่ำกว่า 500,000 บาท ตัดชุดไม่ต่ำกว่า 500,000 บาทครับ10 โชว์ก็5 ล้านครับ เอาแค่พูดแค่ว่า10 โชว์ก็5 ล้านแล้วอ่ะใช่ไหมครับแล้วถ้า 20 โชว์ล่ะ2วงอ่ะ สมมติว่าวงหนึ่งเอาแค่วงละ5โชว์หลักๆก็ไปแล้วครับ10 ล้านแล้วใช่ไหมครับ ไหนจะคนตัดไหนจะมีจ้างช่างที่เขามาตัดชุดให้ซื้อผ้ามาแล้วใช่ไหมครับซื้อผ้าซื้ออุปกรณ์พวกเขาเรียกอะไรอ่ะพวกอุปกรณ์ผ้าพวกหมวก ที่มาทำหัวทำขนพวกขน เพชรพลอยประดับอะไรต่างๆเนี่ยครับ รวมไปถึงช่างตัดทีมตัดก็ต้องแยกกัน2ทีม นะครับอันนี้ก็มูลค่าค่อนข้าง หลายล้านบาท นะครับ ต่อมาครับ รถ ว่าจะเป็นรถขนอุปกรณ์หรือรถ ใช้ในองค์กร ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างเช่นเพิ่มอีก1วงอย่างเช่นตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงอาจจะพอเพียงพออยู่แล้วแต่พอ มีวงเพิ่มขึ้นคือสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ต้องมีการซื้อรถ ขนอุปกรณ์หรือซื้อรถในการบริหารวงเพิ่มขึ้นอย่างเช่นล่าสุดที่เรารู้กันคือรถตู้ที่ซ้อนุชซื้อเพิ่มก็คือล้านกว่าบาทนั่นก็คือใช้ในการเป็นรถพระ2ว่าจะเป็นรถ6ล้อบรรทุกขนอุปกรณ์การแสดง ต่างๆเนาะอันนี้มันก็ค่อนข้างหลักหลายล้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบำรุงรักษาจอ LED ก็ต้องมีการลงทุนเรื่องของจอ LED ใหม่ด้วยนะครับนะ โอ้โห อันนี้คือหลักๆที่นพพร Channel เอามาเล่าให้ฟัง และระหว่างที่มีการซักซ้อมกันเกิดขึ้นทั้งสองวงเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ครับเรื่องของอาหารการกินทั้ง 3 มื้อครับ เพราะอย่าลืมว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลี้ยงทั้ง 3 มื้อเช้ากลางวันเย็น อาหารการกินน้ำดื่มบริโภคเขาเรียกว่าเบตเตอร์เลตเนาะหรือพวกอะไรต่างๆเบตเตอร์เลตเครื่องใช้เครื่องสอยพวกเครื่องเตียงนอนที่นอน หมอนมุ้งที่ซ้อนุชได้ซื้อมาให้ใหม่นะนี่เขาเรียกว่าเบตเตอร์เลตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนพพร Channel ก็มีข้อมูลว่าบอสโจกับซ้อนุชเนี่ย CEO แห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยลงทุนปีนี้ไป 40 กว่าล้านบาทนะครับก็แยกเป็นหัวข้อหลักๆ 3 ข้อเนาะรถแห่ 3 ล้านหนังภาพยนตร์คายอ้อ 12 ล้าน และการแสดงหรือลงทุนฟอร์มวงหมอลำ2วงเนี่ย25 ล้าน โอ้โห เป็นเงินมหาศาลเลยครับนะครับ เป็นเงินมหาศาล มันก็ธรรมดาครับฤดูกาลที่แล้วได้กำไรมาก็ต้องแบ่งกำไรนะไว้เพื่อลงทุนในฤดูกาลหน้า เพราะอย่าลืมว่าทุกวันนี้ธุรกิจหมอลำธุรกิจของการหมอเป็นการแสดงหรือว่ามหรสพหมอลำเนี่ยครับมีค่อนข้างคู่แข่งค่อนข้างหลากหลายนะเพราะฉะนั้นก็บอสโจหรือซ้อนุชก็ต้องวิ่งตามกระแสให้ทัน ตอนนี้กำลังติดลมบนแล้วทำยังไงจะให้ติดไปเรื่อยๆ ไม่ใช่drop ลงนะครับ อะไรที่มันทันสมัยที่ยังไม่เคยทำก็ต้องทำชุดโชว์การแสดงแต่ละเพลงขนอลังการไหมฉากแสงสีเสียง มันเป็นองค์ประกอบนะรวมถึงศิลปินในวงด้วยนะครับ รวมถึง marketing การตลาดต่างๆนะนพพร Channel ก็เอามาเล่าให้ฟังครับว่าลงทุน40 ล้านบาทเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดนพพร Channel ก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยนะครับ FC แฟนคลับด้วยนะครับ แต่นพพร Channel ก็แอบรู้มาประมาณนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กับนพพร Channel เลยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม